อันสองครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ นี่กูเตะอีกทีนึงกูวิ่งกูรู้แล้วมันคืออะไร <laughs> ไม่ได้แอมกูหรอก นี่ลุงจะขาอ่อนไปไหนเนี่ยมึงไปทำอะไรมาเนี่ย
ก็นี่ออกกำลังกายทุกวันแล้วมันก็ทำให้ร่างกายอ่อนล้า
เนี่ยเอ้าคนอื่นเขาออกกำลังกายเขาสุขภาพดีนะลุง เออ เกือบไปแล้วโอ้โหแต่มึงก็ยังล้มอยู่ คนบ้าอะไรออกกำลังกายแล้วขาอ่อน ไปครับไปครับเออโอ้โห ไม่ไม่ทันได้เตรียมใจ
และกระโดดลงไปเลยพนมเอ้ยในเนี่ยโอ้โหสไลด์มาอย่างสวยงาม
มือไป เข้าสู่เส้นจะโอ้ยมึงจะอะไรนักหนาเนี่ยมึงเดินดีๆไม่เป็นหรือไงเนี่ยใช่ไหมเออ เออมึงกระโดดทำไมเนี่ยค่อยๆไปค่อยๆไปเราไม่ต้องรีบเออเล่นแบบชิวๆวันนี้สบายๆถอดสมอง เฮ้ยมีรถโอ้ย มันอะไรนักหนามึงแค่เดินแค่นี้ใช่ไหม เออเดินแค่นี้ก็แบบโอ้โหแล้วมึง <laughs> แล้วดูท่าหยุดมีแบบเออเอียงเออเอียงนิดหน่อยอึบนั่งลงเออนั่งลงแล้วก็คานครับ ตีเหยียบไปทีนึงแล้วก็วิ่งครับตู้มาแล้วก็โอเควิ่งกลับครับเออเออเก็บดาวเออเออเอาเข้าไปเออขึ้นรถไปครับค่อยๆไปเอ้ย ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้คือเส้นชัยครับเอ้ยผ่านชิวๆด่านนี้ยังง่ายอยู่สบายๆวันนี้รอบนี้อยู่ในบ้านครับ
เก็บสิเออเฮ้ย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 โอ้โห โอ้อีแป้นจะแตก
ดูมันจะจิ เอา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 อะไรของมึงเนี่ยวิ่งครับวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปอย่าให้หยุดเออกระโดดข้ามยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ และและและโอ้โห ลำพังกูก็สมองจะฝ่ออยู่เนี่ยนะโอ้ลุกสิลุกสิเออเตะลูกบอล เตะเขาเรียกเตะจนคานไปแต่นี่เตะจนลูกระเบิด
ลุงเป็นนักกีฬาเก่านั่นนี่ดูก่อนเออ มึงให้กูวิ่งไปเนี่ยมึงดูไหมเนี่ยว่ามีอะไรข้างหน้าเนี่ย
แล้วจะรู้ได้ยังไงเราก็ทางข้างหน้ามันก็ทางข้างหน้ามึงกับกูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงก็วิ่งเหมือนกันกูก็กดให้มึงวิ่งนี่ไงกูจะไปรู้ไหมล่ะมึงก็เจอพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดแค่นิดหน่อยเองแม่งรัวเป็นกองชุดเลย
ชึบเออยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ยังเออหัวทิ่มอีกแล้วกู เออโอ้ยขาอ่อนอีกแล้วโอ้ยมึงร่างกายมึงโอ้โอ้จะยืนโอ้ยืนยังเอียงเลยโอ้ตายตายชีวิตนี้กูบอกแล้วมึงไม่น่าอยู่ถึงแก่หรอกค่อยๆกระโดดกระโดดไปเออเออลงอย่างสวยงามและนิ่มนวลและก็ถึงเส้นชัยโดยสวัสดิภาพ ให้มายืนตรงนี้อ่ะยืนแล้วอะไรแล้วค้อนทุบไปโอ้โหหลังกูจะหักไหมเนี่ยอือหืออะไรวะเนี่ย เป็นฟันเฟืองทองคำ ขอกลับบ้านสักอันเลยไหมเนี่ยว่าจะไปขายต่อเนี่ย เฮ้ยโอ้โห หลบอย่าง The Matrix เก็บเออแล้วก็เออคานไปกูไม่เสี่ยงหรอกนี่ไง เอ้ยโอ้โหเฉียดหัวนิดเดียวเอ้ยมาแล้วนี่และพบกับลิ้นชักที่เอาไว้ซ่อนเงินเมียใช่ไหมเนี่ยทางข้างหน้าแม่งมี โอ้โห ระเบิดปรมาณูรออยู่ข้างหน้าไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้โห แม่ หลบอันหนึ่งก็ไปเจออันหนึ่งอย่าชักช้าอยู่ใหญ่เสียเวลา และกระโดดไปแล้วก็หลบหลบนี่ไปแล้วก็วิ่งครับวิ่งวิ่งอย่ารอช้าอย่ารอช้าเวลาไม่เคยคอยใครเวลาเราไม่เคยคอยเราไม่เคยคอยเออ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 เดินสิเดินสิโอ้โห เดินไปเดินเดินเดินเออยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ โอ้โหส่งถึงเส้นชัยโดยสวัสดิภาพขึ้นมาโอ้โหโอ้โหมีซิกแซกเอ้าเอ้า เอ้า มึงเป็นอะไรกูชักจะเริ่มสงสัยจริงจังแล้วทำไมมึงขาอ่อนขนาดนี้ไอ้ลุง
อืมไม่ได้ทำอะไรนะกูก็เดินเฉยๆแต่มันขาอ่อนลงไปเอง
แล้วตรงนั้นคืออะไรอยากไปดูจังเลย โอเคกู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 ไม่อยากดูแล้วปึ๊บโอ้โหคางข้างหน้าอย่าล่วงอย่าล่วงไอ้เหี้ยอย่าล่วง อย่าขาอ่อน อย่าขาอ่อนกูบอกว่าอย่าขาอ่อนอ้า กูแนะนำนะว่าจบคลิปนี้ไปเนี่ยกูว่ามึงต้องไปบริหารร่างกายก่อนนะล่ะไม่ต้องรีบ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 เออโอ้โหนัดสุดท้าย
ช่วยช่วยลุงด้วยขาลุงไม่ดีโอ้ยค่อยๆยืนเอ้ยโอ้โหโดนปากกาโอ้ยกู
แทบละลายมึงลุกซะก่อนมึงลุกก่อนสิ
เออเออเอ้ยเอ้ยทำอะไรกูเนี่ยมึงพากูมาทำอะไรเนี่ย
โอ้โหขาอ่อนแบบมึงลุกซะก่อน
อยากไปเจอหน้าลูกหน้าเมียกู กูอยู่ดีๆของกูแท้ๆโอ้ยขาอ่อนไป
ลุกลุกมึงลุกก่อนมึงลุกก่อนลุง เออโอ้โหเฉียดนิดเดียว
โอ้ยลุงทำใจไม่ได้ขาอ่อน
มึงลุกก่อนมึงลุกก่อนลุงมึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวจบคลิปกูพาไปทำกายภาพโดดลงไปเออถลายลงไปถลายลงไปเออค่อยๆลงอย่างสวยงาม เอ้ยเออเออเออโอเคเออเอามึงนอนตรงนี้แหละมึงนอนตรงนี้มึงไม่ต้องไปไหนแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับจุ๊บๆ